โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battlefield หก กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่นในคลาสของ Recon นี่จะเป็นหน่วยที่ถนัดในการสอดส่องศัตรูนะครับผมโดยการระบุเป้าหมายให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะซึ่งพวก skill นะครับ อย่าง motion sensor เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะตรวจจับพวกศัตรูยานพาหนะ หรือว่าอุปกรณ์ด้วยเอ่อมันจะขึ้นโชว์ใน minimap นะครับผม แต่ว่าพวก ทหารที่เคลื่อนที่แบบหมอบอะจะไม่แสดงบน minimap เออ มันสามารถหลบได้เนาะแล้วก็จะถนัดปืน sniper นะครับผม skill ติดตัว passive นี่จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะระบุ เออระบุบนแผนที่อะแค่เล็งนะครับ เหมือนกับเล็งผ่านปืนอะแล้วก็มันจะ spot บนแผนที่ ซึ่งก็บอกเลยว่าคลาส Recon เนี่ยเป็นคลาสที่ผมไม่ถนัดเลยนะ ด้วยความที่มันใช้ sniper ซึ่งกูยิงไม่แม่น เออ นั่นแหละ ในส่วนของปืนนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย เอ่อ sniper ตอนนี้ผมรู้สึกว่าปืนมันยังน้อยอยู่นะ ตอนนี้ปลดล็อกมาแค่สองนะครับ วันนี้เอา กระบอกนี้ไปแล้วกันเนาะ เอส วี เก้าสิบแปด แล้วก็ในส่วนของ gadget ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการ ระบุศัตรู ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเอ่อแว่นนะครับ นี่ ไว้ spot เป้าหมาย เล็ง ระบุศัตรู ส่วนอันนี้จะเป็นโดรนนะครับ บิน ระบุศัตรูจากน่านฟ้านะครับ ระบุได้หมดเลยพวก เอ่อคนเอ่ยหรือว่าจะเป็นรถเอ่ย อันนี้ อะไรอะยิงปั๊บเป็นการยิงเพื่อ พิกัดศัตรูนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น เอ พี Mine นะครับ ระเบิดปุ้มนี่ อันนี้ผมชอบโดนบ่อยนะ ถ้าใครดูคลิปที่ผ่านๆมา ถ้าวิ่งไปนี่ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้มันสุดปั่นมากเลยเป็นหุ่นกระบอก <laughs> หุ่นกระบอกนี่เห็นไหม ปั้ง เอาไว้แบบให้ศัตรูเข้าใจผิดเนาะ แล้วก็จะมี ซี โฟร์ ครับ อันนี้ของดีเลย มัน พังตึกก็ได้ พังรถถังก็ได้ครับ พังรถถังนี่ก็คือขี้กระจายแน่นอน ผมบอกเลย แล้วก็จะมีระเบิดนะครับผม มันจะมีระเบิดลูกเกลี้ยงกับ เอ่อ ระเบิด ระเบิด ระบุเป้าหมาย นี่ เห็นไหมบนแผนที่ สแกน สแกน แล้วก็มีมีดนะครับ อันนี้ผม รู้สึกว่าถ้าได้มาก็คงจะไม่เล่นเหมือนกันนะต้องปาเข้าหัวถึงจะตายทันทีนะครับผม แล้วก็มีดปกติก็เหมือนเดิมครับ สามอันเนาะ ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ map อะไรอะ map ใหม่เหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
All call signs, you are cleared to attack.
อันนี้ map ใหม่เหรอ
Secure the O B Js and defend against any hostile acts.
ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็น map นี้นะ
Move out.
ไปครับ เฮ้ยมันมีคนอยู่ใน A อ่ะ เฮ้ยเห็นแล้ว bot เหรอ bot จริงด้วย เดินเหมือน bot เลย นี่ครับ
We've begun our assault on Charlie.
วางปุ๊บ มันจะสแกนพื้นที่ในขอบเขต นะครับ
Move to attack the marked objective.
ถ้ามีศัตรูเนี่ยมันจะระบุบนแผนที่เลย ไปต่อ เหมือนเกมจะเพิ่งเริ่มเนาะ ทำอะไรอะเพื่อน เฮ้ย เรื่องอะไรอะ นอนด้วยอ่ะมุมเดียวกันเลย เหมือนจะไม่อยู่นะ จะเปิดเกมตั้งไว้นะเพื่อน เออขวาขวาเต็มเลย โอ้โห ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ วาง นี่ แว่นครับ นี่ระบุได้ด้วยเห็นไหมเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนโหมดนี่ไง จริงๆผมจะเอาโดรนมานะแต่ว่ากด เลือกอันนี้มาซะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน โอ๊ยโอ๊ย นี่ออก motion ไหมครับ ถ้าเข้ามาในระยะนี้มันจะขึ้นแน่นอน เห็นไหมไหมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โดนโดนโดนนี่เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย หยุด ไงกูบอกแล้ว สุดยอด เป็นแกดเจิตก่อนเป็นโดรนนะครับ ปืนผมอาจจะเล่นสลับกับ พวกตระกูล ดี เอ็ม อาร์ นะอันนี้ อยากเล่น sniper ก่อนอ่ะเออ มา มีคนอยู่เปล่า ไงละมึง เอ้ย ใจเย็น นะอย่าลืมว่าเราเป็นหน่วยซุ่มยิงเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเราต้องเล่นส่งกันเป็นหน่วยซุ่มยิงหน่อยเออ เฮ้ย ไอ้นี่ จะหนีกูไปไหน ไหน ไปไหนแล้ว อุ้ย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  ผมบอกว่าเพิ่งเล่นให้ส่งเป็นหน่วยซุ่มยิงเอาใหม่มา เฮ้ย อืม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  กูยิงไปก่อนแล้วไม่รู้อะ ไปละ โดนอ๋อบอท เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าจะบอท Battlefield หลังๆมานี้ บอทเยอะนะครับ โหมด Conquest นี่บอทอย่างเยอะเลย อืม ในนี้ปลอดภัยยังอะ ไม่ปลอดภัยอะป่วยรถถัง เนี่ย รอย โอ้ยเอ้ย
Need a fucking medic!
กูโม่งมาเลยเว้ย ขอบคุณครับ
Thanks. Thank you.
เฮ้ย กระเด็นเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง ตื่นตื่นตื่น
Let's move.
ปึ๊บ มอบ มอบก่อน มองจากมุมสูงครับ เฮ้ยมันมีคนเนียน โดนกูแน่นอน อ่า ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเล่น sniper ต้องใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เออ ยังไม่โดนอีกเมื่อกี้ สวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดน โดน ไปดีกว่า โอ้ย หลังหินเหรอ ตรงจุดพีเหมือนเดิม อยู่หลังหินนี้เหรอ โอ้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 ยโอ้ย โอ้ยข้างหน้าเต็มเลย บนมินิแมปเบา แอบไว้ แอบไว้ อืม อืม มันยังไม่เห็นกู อืม อืมโอ้ย มึงโอ้ย มึงหนังเหนียวจังวะ ยังไม่ตายได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยระเบิด เดี๋ยวไปแล้ว รอดมาได้ยังไง โอ้โห my god my god <laughs> กูรอดกูรอดมาจนถึงตอนนี้ได้ยังไง ไปสอดส่องกันหน่อย นี่เต็มหมดเลยฝั่งนู้น คิวคิว นี่ เฮ้ยมีคนเห็นโดรน ชุบชุบชุบ เฮ้ย เฮ้ย มึงอึดเหรอ อ้าว กูเริ่มใจเย็นอีกแล้วกูเริ่มใจเย็นอีกแล้วไงล่ะใจเย็นๆ
Enemy now controls more objectives.
เราเล่นมุมนี้ได้ป่าวะ เล่นใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆแบบ เย็นมากมาก มากถึงมากที่สุด แบบโคตรใจเย็นเลย อืม มันวิ่งเข้าบ้านกันไปวะ โอ้ย มาดิ อืม มึงไปไหน เฮ้ย เฮ้ย สักนัดก็ไม่โดนเลยเหรอ อืมโดนไปเดียว เรียบร้อย กูเราจะบุกเข้าไปอีกแล้ว ยิงขู่ไงเขาเรียกยิงขู่ ไปดีกว่า โอ๊ยโอ้โห เฮ้ย หมุน <laughs> ไม่ค่อยใช้ครับผมไม่ค่อยเห็นมีคนใช้กันเท่าไหร่ อาจจะใช้อันอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่า นี่มันก็นี่เห็นปะ มีประโยชน์ตรงไหนโอ้โหโคตรเหมือนคน ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ยิงเร็วมากเลยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ คิดว่าแล้วคุณต้องมาช่วยผมอ่ะ ผมคิดว่าแล้วกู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  เพื่อน I'm here. กลับมาก่อน กลับมาก่อนเพื่อนเอา
Stay with me.
ตื่น Come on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  เอา มีคนไหม บนเนินเขานี่น่าเล่นว่ะ รื้อเอาเรียบร้อยชนะครับผม ไป ตูดูตูตูดูตุง ครับ มาลงกันอีกสักเกมแล้วกัน แต่แบบนี้ผมจะเล่นปืนตระกูล ดี เอ็ม อาร์ นะครับแล้วก็เปลี่ยนแกดเจิตมาในการ วางกับดักแทนแล้วกันเพราะว่าแบบนี้มันหามุมลานกว้างๆยากเนาะเออ นี่โอ้โหขึ้นสโคปช้ามาก บินโดรนเช็คตำแหน่งก่อนเลย เอาเอาเอาอยู่ไหนวะเนี่ย ชึบ นี่ โน่น นี่ โอ้โห มีรถถังคอยยึดอยู่ เออมันเข้าบ้านมาแล้วมันเข้าบ้านมาแล้ว อุ้ยเปลี่ยนไม่ทัน เออชุดหน่อยครับ ขอบคุณมากเพื่อน เอาเอา ฝั่งเดียวกัน
Hostiles are attacking objective Echo.
โอ๊ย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  อะไรวะ อืมเรียบร้อย อืม อืมอืมอืมปืนลั่นอย่างช้าเลย นี่กลับมาใช้กระบอกนี้ดีกว่าครับ นี่นี่ไงละมึง
We're attacking Charlie.
แต่ปืนกระบอกไหนก็ยิงไม่โดน ยอดจริงๆเลยกู ไปไหนแล้ว ข้างบนเหรอ เอ้า เมื่อกี้เรายังเห็นกันอยู่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด โอ้ยเอ้า นึกว่าเพื่อนเห็นจุดสีฟ้าอยู่บนหัวชุบหน่อยครับ หมอบอดก็ได้เออมาชุบกูหน่อย ดูมัน ดูมัน เอา เอา วัด เอากูตายเลย นี่ไงมันแอบอยู่ตรงนี้โอ้โหมีที่เกิดด้วย กูไม่ยอมหรอกนะ นี่มันวิ่งอยู่ข้างบนมันวิ่งอยู่ข้างบนเลยเว้ย เฮ้ย มึง โดนกู ขออนุญาตบินตรวจสอบ โอ้โห โอ้โหเพียบ
Be advised, we no longer hold
วางขนม รถฝั่งศัตรู อืมไม่ตายอีก โอ้ อะไรวะนะ เดี๋ยวฝั่งใคร ฝั่งใครเป็นฝั่งใคร วางเลย ปึ๊บ ไปละ จะอยู่ก็อยู่ มุมนี้ยังอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่อยู่แล้ว Regroup regroup อ่ะกูรีแล้ว ไม่มี โดนนี่วะ
The enemy has secured more objectives. Let's rally
โดนมุมนี้เสี่ยงปะวะ โอ้โห อยู่กันตรึมอยู่กันตรึม อยู่กันตรึมเลย <laughs> อยู่กันตรึมเลยนะตรงนี้อยู่กันตรึม เออเหยียบไปดิเนี่ยโอ้โหนี่มุมอร่อยเลยนะตรงเนี้ย โอ้โห ไม่อยู่กันเยอะชิบเป่งเลยตรงนั้น
Objective.
โดนโดน มันจะมีคนเห็นปะวะ ตะโกนซะ เฮ้ยระเบิด อืม เอ้า เอ้าฝั่งนู้นเป็นคนเลงกูอยู่เหรอ นี่วิ่งมั่วมาก ตาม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 มันเจ็บมากแล้ว อืม วางขนม โอ้ย ไปจุดดีต่อ เฮ้ยอะไรอะมันทะลุอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครเดินผ่าน ถุงขนมกูเลยเหรอ เนี่ยถุงขนมกูยังอยู่ที่เดิมเลย ปาไป ก็พยายามวางแอบมุมนะนะเออไม่มีใครหลงกลเลยเว้ย ไปตายอีกโอ้ อืมจบ วงแตก ขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนเดินผ่านระเบิดมาเมื่อกี้ วะ เรียบร้อยกูยิงไปไม่โดนนะมันยิงกูโดน แม่นเหลือเกิน ปึ๊บ นี่เรียบร้อย
Marked objective. Friendly lead confirmed.
เรียบร้อย มีอีกวะ มีอีกปะจุดเกิด โดนกูก็โดน
We're targeting objective Delta.
กระเด็นกันเลยละครับ ดีโดนยึดอีกแล้ว เฮ้ย โดน โดน โดนหมด ไม่ว่ายิงโดนอะไรก็ตามกูบอกโดนหมด กูโดนเมื่อกูโดนกูโดน มั่วเลยทีนี้มั่วเลยลิ้นกูมั่วเลย
We are moving on objective
มุมนี้น่าจะบินโดรนได้นะ เอ๊ะเห็นเปล่า ยิงมันถูกต้อง โดน นี่ด้วย สวย ปุ๊บโจมตี ป้าบ
We've begun our assault.
ใครยิงกูอีกอ่ะ โหขนมยังอยู่อีกเหรอ มุมนี้ด้วยทั้งนั้น
Break their momentum.
นี่เราโดนสักมุมแล้ววะ
Objective Bravo.
แปะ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  ตื่นก่อนเพื่อนเอา ชาคอมา
We are moving on objective Alpha.
ทางขวาเหรอ ด้านบนเหรอ มีใครอยู่บนนี้ไหมครับไม่มีเนาะ
Be advised, enemy attack
เฮ้ย
Charlie.
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ไอ้ปืนอะไรวะน่ะ ปืนพิเศษเหรอ ตามเพื่อนไปดีกว่า เอ้ยมีคนเดินผ่านขนมกู อ้าว อ้าวจบแล้วเหรอ โอเค โอ้ยทุลักทุเลพอสมควรแฮะ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลาส Recon เนาะก็ช่วย support ทีมได้เยอะเลยนะผมว่านะครับมันช่วยในการล็อกเป้าหมายของอีกฝั่งหนึ่งเนาะให้คนในทีมเห็นด้วยนะครับผมถือว่าสนับสนุนได้ดีเนาะเขาก็เก่งในส่วนของเขาแหละเออแต่ผมอาจจะเล่นขัดใจคนที่เล่นหน่วยนี้เป็น นิดนึงเนาะเออผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เป็นคลาสที่หยิบมาเล่นน้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับคลาสอื่นนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับกับ Battlefield หก ในคลาสต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Assault เอ่ย Engineer Support หรือว่า Recon นะครับผมเพื่อนๆชอบคลาสไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ไว้ได้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่กดเข้ามาดูช่องผมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้หน่อยละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าละกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายครับ